ความสามารถลับของพืชใน Plants vs Zombies 2 ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ Part 3 Witch Hazel น้องแม่มดจะเสกซอมบี้ให้กลายเป็นเห็ดม่วงจิ๋ว Pushroom ถ้าได้รับ Plant Food จะเสกซอมบี้ให้กลายเป็นน้องกบอบอบ Toadstool ในเลเวล 7-10 จะเสกซอมบี้ให้กลายเป็นเห็ดม่วงใหญ่ Fimshroom Snap Pea Snap Pea สามารถมุดดินและโผล่ขึ้นมางาบซอมบี้ได้ หลังจากนั้นน้องจะกลับไปใช้เวลาเคี้ยวสักพัก และพ่นหัวซอมบี้ที่กินลงไปโจมตีใส่ซอมบี้ตัวอื่นในเลน ถ้า Snap Pea ได้กินซอมบี้เมดูซ่า น้องจะถุยหัวเมดูซ่าที่จะทำให้ซอมบี้ที่โดนหัวเมดูซ่าโจมตีกลายเป็นหินทันทีครับ Hot Date Hot Date จะยั่วเพศซอมบี้เลนข้างๆให้มากินน้องได้ และเมื่อถูกกินจนพลังชีวิตหมด น้องจะระเบิดสร้างไฟทั้งเลน แต่ถึงน้องจะเป็นพืชประเภทไฟก็ยังสามารถฆ่า Imp Zombie Dragon ที่เป็นอมตะจากการโจมตีไฟทุกประเภทได้ และจากการที่ผมไปหาข้อมูลในวิกิของเกม สาเหตุก็น่าจะมาจากเป็นบั๊กของเกมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไป และต้องขอขอบคุณเครดิตจากช่องคุณ Zomvoid ด้วยนะครับ